สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตา ความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนตุลาคมของคนราศีเมษนะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังรู้สึกไม่สบายใจจิตใจห่อเหี่ยว กดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคน ราศีเมษนะคะ เป็นยังไง ความสัมพันธ์นี้เป็นของคนโสด คนมีคนคุย คนสถานะไม่ชัดเจน คนที่ไม่มีเจ้าของเป็นตัวเป็นตนนะคะ วันนี้เราใช้ไพ่ทั้งหมด2สำรับเนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนตุลาคมนี้คนราศีเมษเนี่ย มีพลังงานความรักเป็นยังไงนะคะ เป็นยังไงกันนะ เป็นยังไง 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 คนราศีเมษบางคนก็ยัง move on จาก ความรู้สึกหรือความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้สึกหรือบรรยากาศ มันจะมีกลิ่นอายของ พลังงานเก่าๆ คนเก่าๆ หรือความรู้สึกอะไรเดิมๆ เหตุการณ์อะไรเดิมๆ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะวนกลับมา แล้วก็อีกลักษณะอีกนัยหนึ่งก็คือ อาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยนะคะ มันเป็นลักษณะของการเหมือนต่างคนต่างแยกกันไปแล้วอะ บางคนก็เป็นเพื่อนเก่า เป็น รุ่นพี่รุ่นน้องที่แบบว่าห่างกันไปนานแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเจอ ลักษณะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ คือมันจะเป็น ถ้าลองสังเกตนะคะ ถ้าลองสังเกตคือ มันเหมือนกับช่วงแรกครั้งแรกที่เจอกัน เหมือนกับว่า นานมาแล้วอะ เคยเจอกันแล้วนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนต่างคนต่างแบบแยก กันไป แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ต่างคนต่างโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ใช่ลักษณะของการ แยกกันไปเจริญเติบโต แยกกันไปโต แยกกันไปเรียนรู้ชีวิตอะไรอย่างนั้น มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่คืออย่างถ้าบางคนบอกว่าเอ้ย ฉันว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วแต่จะเชื่อนะ แล้วแต่จะเชื่อนะคะ เพราะว่าเรามักจะพูดเสมอว่าการพยากรณ์ ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต และการพยากรณ์ ก็คือ การพยากรณ์แหละ มันไม่ตรงกับชีวิตใครทั้งหมดหรอก ชีวิตเราต้องอิงหลักการและก็เหตุผลในการใช้ชีวิตในชีวิตจริงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ออกไปนอกทะเลละ <laughs> กลับเข้ามานะคะ คนราศีเมษจะเจอคนที่เป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ คืออาจจะเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งนานแล้ว หรือจะอ่านอีกในหนึ่งก็ได้ว่าเป็นคนที่ เป็นพลังงานเก่า เป็นคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ ซึ่งคนคนนั้นนะคะ เขา ไม่เหมือนเดิมอะ เขาไม่เหมือนเดิม เหมือนเขาก่อนหน้า ก่อนตอนที่เลิกกันไปตอนนู้นน่ะ เขาอาจจะดูเขาหรือเราต่างคนต่างแบบมีนิสัยเอาแต่ใจ มีความ เป็นตัวของตัวเองมากๆ แล้วยังไม่เข้าใจว่าการคุยกับใครหรือคบกับใครจริงๆเนี่ย มันต้องมีการแชร์นะ แล้วก็ไม่สามารถเป็นตัวเองได้ 100% เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ หรือบางคนราศีเมษบางคนจะเจอคนที่มีความต่างกัน มีความต่างกันต่างวัยต่างอะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่ดีๆก็คลิกกันเฉยเลยอะไรอย่างนั้นนะคะ จะมี บางคน สำหรับคนที่ชอบสายแบบว่า สายต่างประเทศ สายต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสได้พบได้เจอ ได้พูดได้คุย หรือบางคนก็คือคุยกันมาก่อนหน้านี้แหละ แต่มันเหมือนจะมีการลักษณะของการเดินทางมาพบมาเจอกันนะคะ เหมือนมีการมาพบมาเจอกัน มีโอกาสได้เจอใครสักคน บางคนก็ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย หรือ ไปทำงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมาเจอกัน แล้วมีโอกาสได้เจอกัน แต่มันค่อนข้างจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยได้ใกล้กัน ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ค่อยที่จะแบบว่า ได้อยู่ใกล้กันมากๆ อยู่ใกล้กันตลอดเวลา คือเหมือนกับต้องเก็บชั่วโมงเอาอะ ต้องเก็บชั่วโมงเอานะคะ แล้วแบบ อุปสรรคเนี่ย มันก็มีอะ มันก็มีอยู่ในเรื่องของระยะทาง อะไรก็แล้วแต่ที่มันค่อนข้างควบคุมไม่ได้ ซึ่ง คนราศีเมษก็น่าจะเข้าใจแหละ เราว่าราศีเมษเข้าใจไหมคะ ราศีเมษ แต่ยังไงแล้วอะ ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ คือก็มีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น คือบางคนบอกว่าต่างคนต่างอยู่ เขาก็อยู่นู่น เราก็อยู่นี่ อะไรอย่างเงี้ย ความห่างตรงเนี้ย มันจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่า เราจะบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยค่ะ มันจะเป็นความห่างที่ไม่เป็นอุปสรรคเลย คือเหมือนกับว่า ถ้าเป็นพลังงานคนเก่า เราขออนุญาตอ่านพลังงานคนเก่านะคะ พลังงานคนเก่าเด่นมากอะ คือถ้าเป็นพลังงานคนเก่าอะคือเมื่อก่อนอะอาจจะเป็นลักษณะแบบว่าทุกอย่างคือแบบว่าต้องได้ดั่งใจเราต้องอยู่ใกล้กันเราต้องอยู่ใกล้กันมากนะความรักคือการอยู่ใกล้กันสิอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเหมือนกับว่าพอคุณก็โตขึ้นเขาก็โตขึ้นต่างคนต่างได้ไปรู้ว่า เออชีวิตคนเรามันไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยต้องการแค่ความสบายใจแค่นั้นเองนะคะ มันเลยทำให้เหมือนครั้งเนี้ย ถ้าต้องกลับมาเจอคนเดิมซึ่งเรา ก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าถ้าคนเดิมคนนั้นเป็นคนที่เคยมอบไมตรีดีๆไม่ใช่พลังงานลบๆแบบ toxic อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแนะนำว่าถ้าอยากกลับไปกลับได้แต่ถ้าเขาคนนั้นเคยมีแต่ความเจ็บปวดให้กันและกันมาตลอดอะอย่ากลับไปเลย เพราะว่าภาพเดิมๆซ้ำๆอะมันจะกลับมาฉายซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้ว มนุษย์อะเนาะถ้ามันอยู่ในสภาวะแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำพูดอะ เวลาพูดตอนโมโหหรือพูดตอนไม่เข้าใจกันน่ะ มันจะมีการดึงเหตุการณ์ครั้งก่อนโน้นที่เคยคบกันเอาฟื้นฟื้นฟื้นขึ้นมาให้หมด แล้วก็มาพูดรวมกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เราเพิ่งเริ่มนับหนึ่งกันใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งเนี้ยของคนราศีเมษเนี่ย ค่อนข้างเป็นไปแนวทางที่ต่างคนต่างให้อิสระซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างให้อิสระซึ่งกันและกันไม่มี เขาเรียกว่า The Fool ค่ะ The Fool คือความเป็นอิสระความแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่มีอะไรผูกมัดแต่นึกออกไหมมันมีแต่ความชิลๆอ่ะ มันมีแต่ความชิลๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ถ้าเป็นคนเก่า ถ้าเป็นพลังงานคนเก่าจริงๆก่อนหน้านั้นที่คุณเคยคบกันก็เลยอย่างที่เราบอกนะมันอาจจะอึดอัดหัวใจมันอาจจะแบบมีอะไรที่แบบ มาเป็นตีกรอบความรักของคุณสองคนอยู่แล้วมันทำให้มันจบไปแต่การกลับมาครั้งเนี้ย มันจะมี ลักษณะที่ค่อนข้าง ปล่อยอะ ปล่อยให้ค่อนข้างเป็นอิสระ เทียบง่ายๆเหมือนการเลี้ยงขออนุญาตนะคะเหมือนการเลี้ยงสุนัข เมื่อก่อนอะ อาจจะมี โซ่ล่ามไว้หรือมีเชือกดึงไว้อะไรอย่างเงี้ยโซ่นั้นอาจจะตึงบ้างหย่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่การกลับมาครั้งเนี้ยมันคือการเลี้ยงในบ้านแบบไม่มีเชือกไม่มีโซ่ คือให้รู้ว่าอ๋อเราเป็นแฟนกันนะขอบเขตของเรามีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือให้เป็นอิสระเลยแต่ให้รู้ไว้ว่าเนี่ยเราคุยกันอยู่ ให้เกียรติฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นลักษณะของการร่วมมือกันการเขาเรียกว่าอะไรการแบ่งปันการแชร์ซึ่งกันและกันจะ เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดอะไรอย่างนั้นเนาะจะไม่มีแบบว่า ฉันตีกรอบให้เธอได้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเหมือนมันเข้าใจกันมากขึ้น แต่ถ้าสมมุติเป็นคนโสดแบบโสดจริงๆอ่ะคุณจะเจอความสัมพันธ์ที่แบบสบายๆเลยค่ะ สบายใจแล้วก็แบบเขาไม่สร้างความอึดอัดใจให้คุณ เลย เขาไม่สร้างความอึดอัดใจให้คุณเลย อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกินไปอะ ที่มันเกินไปเขาจะช่วยแบ่งเบา อะไรที่มันเกินไปที่มันหนักไปอะไรเงี้ยในเรื่องของความรู้สึกอะเขาจะไม่ทิ้งมาที่คุณคนเดียว คือเขาจะอยู่ข้างๆตลอด ต่อให้คุณเจอเรื่องอะไรที่มันเกินความสามารถของคุณมากๆอะไรเงี้ย เขาก็จะอยู่ข้างๆ เขาก็จะคอยแบบว่า ถามสารทุกข์สุขดิบต่อให้เขาช่วยอะไรไม่ได้ เขาก็จะคอยอยู่ข้างๆ แล้วเขาก็จะแบบว่า เดินพร้อมเดินไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เส้นทางนั้นจะเป็นยังไงคือ ฉันก็พร้อม support เธอเสมอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือน มันจะไม่เหมือน รักที่เป็นแบบ รักเด็กๆอะแต่มันจะเป็นรักที่แบบรักที่เข้าใจอะค่ะ เป็นอิสระต่อกัน เป็นอิสระต่อกันคืออะไร ไม่ใช่ว่าเอ้ยเธอจะไปคุยกับใครอีกก็ได้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่หมายถึงว่าเป็นอิสระแบบ คือไม่มานั่งหึงหวง เขาจะไม่มีลักษณะของความหึงหวง ถ้ามันไม่เกินไปนะ ถ้ามันไม่เกินไปอะไรเงี้ย จะไม่มาตามเช็คนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต่างคนให้อิสระกัน จะไม่มานั่งจิก นั่งเช็ค นั่งตามอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าความหึงความหวงอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีในปริมาณที่กำลังน่ารัก เพราะว่าเหมือนคุณจะเจอคนที่ค่อนข้าง ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ติดบ้าน เขาจะไม่ค่อยไปไหน คนคนนั้นน่ะ เขาจะไม่ใช่คน ชอบออกไปข้างนอก แต่ ความรักของเขาอะค่อนข้างอิสระ ค่อนข้างอิสระ แล้วถ้าเขาสบายใจจะไปด้วย อย่างสมมุติว่าคุณเป็นคนชอบไปคาเฟ่นะ ไปแบบเช็คอินอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าถ้า เขาไปแล้วคุณไม่จุกจิกเขาอะ อันนี้บอกคนที่มาส่องราศีเมษนะ ถ้าไปแล้วไม่จุกจิกไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เขาก็นั่งอยู่ของเขาได้อะไรอย่างเงี้ย คือไปกับเราได้ แต่ว่า แค่อย่า มีกรอบ เพราะเราคิดว่าความสัมพันธ์ที่มีกรอบ มันค่อนข้าง เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่แบบแค่รอแค่วันหนึ่งวันไหนที่มันระเบิดแค่นั้นเอง เรามาดูไพ่ Romance Angel กันดีกว่าว่าต้องการแนะนำอะไรคนราศีเมษในเดือนตุลานี้ค่ะ To Love มันเป็นลักษณะของรักที่เป็น มันเหมือนเป็นลักษณะของการพิสูจน์รักแท้อะไรประมาณนั้นนะคะ พิสูจน์รักแท้ พิสูจน์รักที่ รักที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนมามากมายอะ ไม่ต้องการอะไรตอบแทนมามากมาย แค่เธอจริงใจกับฉัน ให้ความรู้สึกดีๆนะคะ เพราะว่าเนี่ยอาจจะเป็นแบบความรักครั้งนั้น หรือความรักครั้ง ที่คุณกำลังรอคอยอยู่ มันอาจจะเป็นรักที่คุณกำลังรออยู่จริงๆ รักที่คุณต้องการจริงๆ เรียกว่า เป็นรักที่ในรูปแบบที่คุณต้องการ คือคนที่ไม่จุกจิก เป็นอิสระต่อกัน ไม่มานั่งควบคุม ไม่มาชี้นั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่มาควบคุมจนเกินไป เพราะว่าคนราศีเมษไม่ชอบให้ใครมาควบคุม เจ้ากี้เจ้าการขนาดนั้นนะคะ ขอให้คนราศีเมษเจอคนนั้นเร็วๆนะคะ สำหรับคนโสด ส่วนคนที่เป็นลักษณะของพลังงานคนเก่าที่มันเด่นๆอย่างที่เราบอกเนาะ ก็ย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าถ้าเขาเคยทำแต่ความทุกข์ให้ หรือเป็นความทุกข์ของซึ่งกันและกัน ก็ถ้าเลือกได้ก็อย่ากลับไป เลือกได้ก็อย่ากลับไป เพราะว่า ถ้า ครั้งนั้นมันเป็นทุกข์ ครั้งนี้มันจะไม่ทุกข์หรอ <laughs> เอาเป็นว่าเราแนะนำอย่างนี้ละกัน เราแนะนำว่าถ้าคนเก่านั้นเป็นคนที่ มีบุญจริงๆ เขาจะให้แต่ ความรู้สึกดีๆนะคะ จะไม่มีพลังงานเคมีลบๆอะไรอย่างเงี้ยมาให้เรา เป็นพลังบวกให้เราเสมออะไรอย่างนี้นะคะ ขอให้คนราศีเมษโชคดีค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเท่านี้ สวัสดีค่ะ